สวัสดีครับ ผมภัทร ภัทรกุล หัวหน้าชุมชนนักปฏิบัติ ธกส สาขาบ้านทุ่ม วันนี้ชุมชนนักปฏิบัติของเราขอนำเสนอ เอ็น พี แอล in Hand ซึ่งเกิดจากการร่วมกันคิด ร่วมกันหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ด้วยการมีส่วนร่วมของสมาชิกในชุมชนทุกคน จากนโยบายธนาคารที่ต้องการลดหนี้ เอ็น พี แอล อย่างเร่งด่วนและรวดเร็ว รวมถึงมีความละเอียดแม่นยำในข้อมูลที่จะต้องตอบสนองลูกค้าได้อย่างทันท่วงที จึงเป็นความท้าทายและจำเป็นอย่างยิ่งที่พนักงานพัฒนาธุรกิจทุกคนจะต้องตระหนักถึงความสำคัญในการเร่งรัดติดตามพบตัวลูกค้า เพื่อนำเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาตามศักยภาพที่แท้จริงของลูกค้าแต่ละราย โดยผ่านมาตรการต่างๆของธนาคาร การมีข้อมูลที่ถูกต้องจะช่วยให้สามารถพบตัวลูกค้ากลุ่มเป้าหมายได้อย่างเจาะจง อันจะส่งผลให้สาขามีผลการดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ด้วยแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า เอ็น พี แอล in Hand ก็เพื่อกระตุ้นให้พนักงานเกิดความตระหนักและเห็นความสำคัญในการบริหารจัดการหนี้ทั้งระบบอย่างยั่งยืนภายใต้สภาวะการปัจจุบัน และยังสามารถขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการหนี้ทั้งระบบไปสู่เป้าหมายที่ธนาคารกำหนดไว้ได้อย่างยั่งยืน และยังช่วยให้การปฏิบัติงานของพนักงานเป็นไปตามมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า และที่สำคัญก็เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างการทำงานและสร้างความสำเร็จในการทำงานร่วมกัน ก่อให้เกิดการทำงานเป็นทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ แอปพลิเคชัน บี เอ ซี เอ็น พี แอล in Hand นี้ได้สร้างมาให้เหมาะสำหรับพนักงานธกสสาขาบ้านทุ่มทุกคน ลูกค้าเงินกู้ตามข้อบังคับฉบับที่ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า เกษตรกร บุคคล และสถาบันการเงิน รวมถึงลูกค้าผู้ทำประกันสงเคราะห์ชีวิตของธนาคาร และยังสามารถเผยแพร่ให้ธกสสาขาอื่นที่สนใจได้นำไปใช้งานได้ด้วย
สวัสดีครับ ธนุศักดิ์ไกรสอนผู้ช่วยผู้จัดการสาขาบ้านทุ่ม ในฐานะเลขาชุมชนนักปฏิบัติสำหรับฝ่ายกลยุทธ์ เราจะทำการอัปเดตข้อมูลทุกเช้าไม่เกิน เก้านาฬิกา ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลลูกค้าหนี้ค้าง เอ็น พี แอล ข้อมูลลูกค้า ศูนย์ถึงสาม เดือน และข้อมูลลูกค้าที่ทำประกันสงเคราะห์ชีวิต โดยลิงก์ข้อมูลจากระบบธนาคาร เพื่อให้สามารถนำไปใช้บริหารข้อมูลและนำไปปฏิบัติในพื้นที่ภายในวัน ซึ่งสามารถค้นหาลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว มีข้อมูลจัดการหนี้ภายในมือ ตอบสนอง เค พี ไอ ทันท่วงที รวมถึงสามารถบริหารตัวเลขหนี้ค้างได้
หลักการทำงานของแอปพลิเคชัน เพื่อเป็นการป้องกันข้อมูลของลูกค้า ทางชุมชนมีระบบล็อกอินผ่านอีเมลของสมาชิกชุมชนนักปฏิบัติ จากนั้นระบบจะแจ้งเตือนมาที่แอดมินให้อนุญาตใช้แอปพลิเคชันนี้ได้ ขั้นตอนต่อไปสมาชิกชุมชนสามารถค้นหาข้อมูลลูกค้า โดยสามารถค้นจากเขต หรือค้นหาโดยการ search คำว่า เอ็น พี แอล หรือ ศูนย์ถึงสาม เดือน หรือชื่อนามสกุลได้ หลังจากนั้นจะพบข้อมูลของลูกค้าตลอดจนชื่อเบอร์โทรศัพท์ ถ้าหากต้องการโทรศัพท์ ก็สามารถกดตรงที่โทรศัพท์ได้เลย เบอร์โทรศัพท์ลูกค้าก็จะลิงก์ออนไลน์โทรศัพท์ออกหาเอง ตลอดจนหาข้อมูลพิกัดบ้านของลูกค้าด้วยการคลิกตรงที่ที่อยู่ดาวเทียม ดาวเทียมจะลิงก์ไปที่พิกัดบ้านลูกค้า ต่อจากนี้ไปการค้นหาบ้านลูกค้าก็ไม่ต้องถามคนอื่นอีกต่อไป เราสามารถไปหาบ้านลูกค้าด้วยแอปพลิเคชัน เอ็น พี แอล in Hand บ้านลูกค้าอยู่ไหนนะ หนี้ค้างอยู่ไหนนะบ้านเนี้ย ไม่อยู่ด้วย สงสัยไปทำงานกันหมดแล้ว ทำไงดีนะ โอ้ เรามีแอปพลิเคชันนี่ อย่างนี้เข้าแอปดูดีกว่า อ๋อนี่ เจอแผนที่ด้วย โอเค ตามแผนที่ไปเลยเรา สวัสดีครับ สวัสดีใช่สวัสดีครับ โอ้หัวหน้านำแผนที่มาเป็นจังได พอดีมีแอปพลิเคชันมา แอปพลิเคชันพานำมาหานะครับเนาะมาหามาซอยเนาะพอเห็นบ้านโอ้กว่าที่เขามาได้เนาะ
เขามาได้มันอยู่ใน
เออมันอยู่ในเนาะ
บ้านอยู่ในบ้านบ่ได้ติดถนน
อ๋อดีดีดีผมมีแอปพลิเคชัน สามารถมาซอยเหลือแก้ไขหนี้ได้เนาะ
มาได้ มาได้มาได้
เดี๋ยวเขามาบอกเรื่องของหนี้เนาะ ดีแล้วพ่อพ่อมีหนี้แล้วก็เจ็บป่วยจังซี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิมี
โอ้ เชิญ เชิญเชิญนางแหน่โอ้ยนางแหน่มันนั่งบ่มีบังนาง
ครับ โอ้บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวผมสิมีประกันชีวิตมาเว้าสู่ฟังนำเพื่อได้เฮ็ดประกันนำเนาะ
สวัสดีค่ะกัญญากรสิริวิชัยค่ะ ในฐานะผู้ใช้แอปพลิเคชัน เอ็น พี แอล in Hand นะคะ แอปนี้สามารถใช้งานได้สะดวกมากเลยค่ะ ซึ่งลูกค้าหนึ่งรายนะคะ ที่เราออกไปหาลูกค้าหรือลูกค้ามาหาเราก็ตามเนี่ย เราสามารถเช็คได้เลยว่าลูกค้ามี เอ็น พี แอล ทั้งหมดกี่สัญญา หนี้ศูนย์ถึงสามเดือนกี่สัญญา ซึ่งทำให้เราบริหารลูกค้ารายหนึ่งเนี่ยได้เร็วและทันท่วงทีมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญเนี่ยสามารถเช็ค กรมธรรม์สมช.ให้ลูกค้าได้ด้วยว่าลูกค้ามีกี่กรมธรรม์หรือลูกค้าต้องต่ออายุวันไหนค่ะ
แอปพลิเคชัน เอ็น พี แอล in Hand สามารถนำมาใช้เพื่อตอบสนอง เค พี ไอ ได้อย่างทันท่วงที และสามารถนำมาบริหารตัวเลขเปรียบเทียบ เอ็น พี แอล ต่อโลนในปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งสาขาบ้านทุ่ม เรามี เอ็น พี แอล ต่อโลนในเดือนเมษายน แปดจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ และสูงสุดในเดือนกรกฎาคม สิบสองจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อสาขานำแอปพลิเคชัน เอ็น พี แอล in Hand มาใช้ในการปฏิบัติงานของพนักงานพัฒนาธุรกิจ ผลปรากฏว่า เอ็น พี แอล ต่อโลนของสาขานั้นลดลง กระทั่งปัจจุบันเหลือเพียง แปดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ตามกราฟ
จากการดำเนินงานชุมชนนักปฏิบัติในครั้งนี้ ได้ช่วยให้สาขาสามารถบริหารจัดการหนี้ทั้งระบบได้เป็นไปตามเป้าหมายของธนาคาร พนักงานเห็นความสำคัญในการบริหารจัดการหนี้ทั้งระบบ และการทำงานเป็นทีมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ลูกค้าเข้าถึงผลิตภัณฑ์ด้านสินเชื่อของธนาคาร เพื่อป้องกันข้อติดขัดด้าน Market Conduct ทั้งยังลดโอกาสและความเสี่ยงให้กับพนักงานและลูกค้าจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า